สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกินสุดคุ้มนะครับว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับก็ราวๆหกวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับสำหรับรูปแบบของกิจกรรมนะครับหนึ่งกล่องในราคา ห้า คูปอง สมมติคุณซื้อครบ สามสิบ กล่องหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองเนี่ยคุณจะได้เป็นตราอัญเชิญนี้มานะครับสมมติตราอัญเชิญนี้ก็คือคุณจะสามารถเปิดเพื่อเลือกรับหนึ่งสกินนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตาเชิญนั่นแหละแต่ว่าเป็นรูปแบบของการเปิดกล่องเฉยๆนั่นเองนะครับเป็นแบบว่าตาเชิญนั่นแหละเอาง่ายๆเลยนะครับก็คือคุณเสียไปหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองใช่ไหมคุณจะสามารถเลือกหนึ่งสกินได้เลยนะครับจากในเนี้ย ถ้าถามว่าคุ้มไหมครับพี่แล้วก็เอาสกินไหนดีใช่ไหมส่วนตัวนะผมแนะนำเป็นสกินของ ของวีร่ากับของแกล็กแล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีผมคิดว่ามันสวยอะสำหรับผมนะสองตัวนี้นะครับเป็นแนวน้ำแข็งสำหรับใครเห็นคิดเห็นต่างก็สามารถที่จะบอกกันได้นะประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็เป็นตาเชิญ นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนั่นเองนะครับแล้วก็ระหว่างการสุ่มเนี่ยคุณมีโอกาสได้รับนะครับรางวัลสกินพวกนี้ระหว่างการสุ่มด้วยนี่นะครับโอเคเราเปิดให้ดูสัก จิกสองจิกแล้วกันนะครับก็เกลือๆนะเกลือๆเห็นไหมเช็ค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  เช็คเช็คเช็คเอ้ยเกลือจริงทุกคน เกลือจริงบระบุงบระบังบระบิงประมาณนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเกลือนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้คือว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ ก็สามารถที่จะมาบอกกันได้แล้วกันนะครับขออนุญาตสุ่มเล่นก่อน เหมือนจะไม่อีกไม่กี่วันจะรีซีซั่นแล้วใช่ปะโอ้โหได้บัตรเงินคูณสองเอามาทำไมเนี่ย ผมว่าผมไม่ได้ skin แล้วว่ะทุกคนมันจะไม่น่าทันแล้วว่ะขาดอีกตั้ง คุณคิดว่าจะทันเหรอผมว่าไม่ทันว่ะเฮ้ย ไม่ทันและทำภารกิจนะครับโอเควันนี้ทุกคนก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผมสอบเนาะ โอ้โหของรางวัลเหลือเต็มเลยวะ ถ้ารับครั้งน่าจะเต็มเปี่ยมเลยครับผมเก็บไปรับวันอื่นเนี่ยมั้ง ก็พรุ่งนี้ต้องสอบวันนี้ก็ต้องอ่านหนังสือนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะครับ คือจริงๆคลิปวันนี้คือมันมีแค่นี้ทุกคนมีแค่นี้แหละ แต่มีแค่นี้จริงๆเนี่ยตอนนี้ก็นั่งอ่านนั่งอ่านหนังสืออยู่เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วจบกันบ้างนะครับสวัสดีคุณนิรัตโนนะผมงวดนี้มาแน่นะไม่ได้ให้หวยนะแต่ว่า ใกล้หวยออกแล้วก็อย่าลืมไปซื้อแล้วกันนะครับสวัสดีคุณสกายนะครับผมสวัสดีคุณคิโรคุงนะครับผมนี่หน้าโคตรหล่อเลยเอ้ยสวัสดีคุณซินเนโอนะครับสวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับวันนี้จะขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูคลิปจบนะครับถ้าใครดูคลิปจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าศูนย์แปดสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าใกล้กันแล้วสำหรับการแจก Valor Pass นั่นเองนะครับก็มารอดูกันว่า Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับจะมีอะไรอะไรกันบ้างนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายขออนุญาตไปดูหนังสือก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายครับผมเจอกัน
เลี้ยงเบียร์นี่แหละรอหนูช่วงนี้อยากกินเบียร์ไปเถอะ
ได้